สวัสดีค่ะ นี่คือการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธ ดิฉันสุรีพรสิริมหาสาคร อาจารย์ใหญ่โรงเรียนสอนภาษาพระพรค่ะ ในช่วงเดือนธันวาคมถึงมีนาคมของทุกปี กรุงเทพจะต้องเผชิญปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นมลพิษทางอากาศอย่างมาก เนื่องจากมีคนอาศัยอยู่จำนวนมาก รวมทั้งการจราจรติดขัด และควันดำจากท่อไอเสีย และฝุ่นละอองจากการก่อสร้างอาคารต่างๆ รัฐบาลพยายามหาทางแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด รวมทั้งทั่วโลกก็เจอปัญหาเหล่านี้เหมือนกัน อากาศเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มาก เพราะเราต้องใช้อากาศหายใจร่วมกัน บางคนจึงหนีปัญหาอากาศเป็นพิษ อากาศร้อน เสียงเป็นพิษ ด้วยการติดเครื่องปรับอากาศ หรือติดแอร์ ถามว่าการติดแอร์แก้ปัญหาดังกล่าวได้จริงหรือ คำตอบดูเหมือนจริง เพราะคนที่อยู่ในห้องแอร์จะรู้สึกสบาย แต่ความจริงแล้วการทำงานของระบบแอร์ล้วนก่อให้เกิดอากาศเสียเพิ่มขึ้น และคุณก็ไม่สามารถอยู่ในห้องแอร์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าฝุ่นหรือกลิ่นต่างๆก็ยังสามารถเข้าไปในห้องแอร์ได้ ตราบที่ห้องแอร์ยังมีอากาศเข้าออก ผ่านการทำงานของแอร์ หลายคนจึงติดเครื่องฟอกอากาศในห้องแอร์เพิ่มขึ้นอีก ดิฉันคิดว่านี่เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แท้ที่จริงเราควรแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ กล่าวคือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาจากไหน มาจากควันดำรถยนต์ มาจากโรงงานปล่อยควันที่ปล่องระบาย มาจากการก่อสร้างอาคารต่างๆ และมาจากการเผาขยะในที่โล่ง แนวทางแก้ปัญหาที่ยั่งยืนคือ ใช้รถสาธารณะแทนการใช้รถส่วนตัว ใช้กฎหมายควบคุมโรงงานและการก่อสร้างอย่างจริงจัง งดเผาขยะในที่โล่ง และที่สำคัญคือต้องเพิ่มพื้นที่สีเขียวโดยการปลูกต้นไม้เพื่อช่วยฟอกฝุ่น ซึ่งต้นไม้เปรียบเสมือนเครื่องฟอกอากาศธรรมชาติ โดยทุกคนต้องร่วมมือกันเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีอากาศสะอาดและปลอดฝุ่นพิษ ในพระธรรมปฐมกาลเขียนไว้ว่า พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์ และทรงอวยพรแก่มนุษย์ว่า จงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดิน จงมีอำนาจเหนือแผ่นดิน จงครอบครองฝูงปลาในทะเล และฝูงนกในอากาศ กับบรรดาสัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดิน พระเจ้าตรัสว่าดูเถิด เราให้พืชที่มีเมล็ดทั้งหมด ซึ่งมีอยู่ทั่วพื้นแผ่นดิน และต้นไม้ทุกชนิดที่มีเมล็ดในผลของมันแก่เจ้า เป็นอาหารของเจ้า ฝ่ายสัตว์ทั้งหลายบนแผ่นดิน นกทั้งปวงในอากาศ และบรรดาสัตว์เลื้อยคลานบนแผ่นดิน ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีลมปราณนั้น เราให้พืชเขียวสดทั้งปวงเป็นอาหาร ก็เป็นดังนั้น พระเจ้าเป็นผู้สร้างสิ่งต่างๆ เพื่อให้มนุษย์ครอบครองและดูแล แต่มนุษย์กลับเป็นผู้ทำลาย ใช้สิ่งต่างๆที่พระเจ้าสร้างด้วยความเห็นแก่ตัว จนทำให้เกิดมลพิษมากมายขึ้นในโลก ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราทุกคนจะตระหนัก และหันกลับมาดูแลรักษาโลกของเราไม่ให้เลวร้ายไปกว่านี้ ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบห้าข้อสิบหกกล่าวว่า ฟ้าสวรรค์เป็นฟ้าสวรรค์ของพระเจ้า แต่พระองค์ประทานแผ่นดินโลกให้แก่บุตรของมนุษย์ พระเจ้าให้เราอยู่ในโลกนี้เพื่อชื่นชมการทรงสร้างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ ดังนั้นขอให้ทุกสิ่งที่พระเจ้าสร้างเตือนเราถึงความดี ความรัก และการเอาใจใส่ของพระองค์ต่อเรา ให้เราทุกคนช่วยกันดูแลสิ่งที่พระองค์สร้างเพื่อถวายเกียรติแด่พระผู้สร้าง แล้วกลับมาพบกันใหม่กับการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ